สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร พักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากออกมาบอกว่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้ว พร้อมอยากมีลูกแล้วสำหรับนนกุล หวานใจของแอฟทักษอร และทางฝั่งของแอฟทักษอรเอง ก็ได้ตอบคำถาม หลังนนกุลบอกว่าอยากสร้างครอบครัวแล้ว อยากมีลูก ซึ่งงานนี้แอฟก็ตอบว่าก็ตามนั้น ถ้าพร้อมแล้วจะบอก ต่อมาทางด้านนนกุลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์คลิปโชว์สเต็ปร้องเพลง ทำท่าประกอบเพลง คนมันรัก ซึ่งเป็นท่อนที่ร้องว่าก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียว แค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้กอด ทั้งตัวและใจ ต่อมาในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งแอฟทักษอรเองก็เป็นพิธีกรดำเนินรายการอยู่ ก็ได้มีการสอบถามแม่แอฟถึงคลิปดังกล่าวของนนกุล เห็นคลิปที่นนกุลอ้อนเมื่อกี้แล้ว แม่แอฟจะให้กำลังใจนนกุลยังไงดี ซึ่งงานนี้แม่แอฟของเราก็ได้บอกว่าอดทนไว้ค่ะ แข็งใจไว้นะคะ พร้อมกับหัวเราะ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็ให้กำลังใจนนกุล บอกว่าอ้อนต่อไปนะคะนนกุล เดี๋ยวแม่แอฟของเราก็ใจอ่อนแล้ว สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง New Update ของเราได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ